สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หกร้อยหกสิบแปด คลิปนี้พบกับกล้าศึก อาวุธไฟเกียร์ปะทะกับโมห์เซน ฟาร์ท็อตฟาร์ด นักชกชาวอิหร่าน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกเพชรบุรี กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัมกำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หืมอ๋อมาแล้ว เขาละกล้าศึก อืมอ้าวมาอีกแล้วลูดสร้อยลูดแหวนลูดนาฬิกามีรักแฟนมวย <laughs> คุณคำปอยก็ว่าไปเอาเก็บสร้อยเก็บแหวนใครมีอะไรก็เอามาวาซาน อ่ะ เป็นยังไงกระโดดขึ้นมาแล
I am excited for this one.
้ว โอ้โห คึกหน้าดูเดินหน้าค่าอย่าง
An international super fight for our fourth bout of the evening at sixty-six kilograms.
เดียวเขาละกล้า ศึกเลือดใหม่ของไทยไฟว่าอย่างนั้น จะมันทดแทนรุ่น
As Thailand
พี่ๆที่ วางเอ้า
takes on its old rival here on Thai Fight,
อาจารย์อรุณกุ มุตชาติ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว
a fighter from Iran. Not just any fighter, a fighter we have seen
อ่าเรามาตรวจ ความเรียบร้อยของบังว่า ยัง ไงใส่กระจับ
here on Thai Fight League before.
มากำหำไปที่หนึ่ง
Or should I say on Thai Fight League before.
แล้วก็ เดินเข้ามาหากล้าศึกจับไปที่หนึ่งตบ
Knocking out none other than Pet Pakmai. So he pumps this up, lots of power,
เบาๆ เดี๋ยว หน้าเขียว
and can't be underestimated.
เอาละได้เวลาที่จะไหว้ครูกันละสิท่า
For sure. Introducing said fighter right now,
ก่อนที่จะไหว้ครู เรามา
Mohsen
มามามา
Fartadfard,
มาสอด รู้สอดเห็น
twenty-nine years of age, from Zanjan in Iran,
เกี่ยวกับประวัตินักมวย โมเซน ฟาทอดฟาดนักชกชาวอิหร่าน
standing at one hundred seventy-three centimeters,
อายุยี่สิบเก้าปี
holding a professional record of thirty-four fights with twenty-six victories.
น้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรชกมาสามสิบสี่
One of those victories
ครั้ง ชนะ ยี่สิบหก แพ้ แปด เสมอหาได้มีไหม
And now introducing his opponent fighting out of the black corner.
ส่วน กล้าศึกอาวุธ ไฟเกียร์ อายุ ยี่สิบหกปี
He is a Super Thailand Championship winner and a Thai Fight
น้ำหนักหกสิบหกกิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร
champion as well.
ชกมาแปดสิบหก
He is Klasuk
ครั้ง ชนะ หกสิบหกแพ้ยี่สิบเสมอศู
Awut Fight Gear. His real name is Salan Srimulat.
นย์
twenty-six years of age, one hundred sixty-nine centimeters tall, from Nakhon Ratchasima province in the northeastern part of Thailand.
กล้าศึกเป็นชาวนครราชสี มามีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ ว่า
He has a total of eighty-six fights,
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี
sixty-six victories, and twenty losses.
มีโคราชปราสาทหิน ดิน
As skilled as they come,
ด่านเกวียน
Klasuk. So famous for its traditional Thai desserts,
เอาละอย่างสามขุมถอยหลังเข้า สู่มุม
especially Khanom Mo Kaeng, a rich Thai custard, and Thong Yok,
กรรมการตกลง กติกากลาง เวที
golden egg yolk drops.
กติกาโน่นนี่ นั่นเข้าใจได้ไป
Its mixture of culture, flavors, and natural beauty, Petchaburi is an ideal destination for a one-day trip from Bangkok that leaves
เข้ามุม อย่างว่านี้นี่ก็ คือแม่ อยากจะบอกว่ามวยหมัดหนักนี่ต้องโคราช
lasting memories.
ชลาต้องลพบุรีท่าดีชยาไว้
So you decided to drive down south to Thailand, you're definitely going to pass by Petchaburi.
กว่าท่าเสา
Wow.
ดูสิว่า
So definitely stop by for a little bit.
มวยโคราชราย
Apparently there's a lot of people here with Muay Thai
นี้จะหมัด หนักสม คำมวยโบราณไหม
There we can see Kong Jack in the corner.
มาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาเลี้ยงกิงกองสระ
Former Rajadamnern Stadium champion.
นอกองแกงมานองมาแนงมับ
Yeah, recently.
คุณคำปอยก็เนาะเหมือนเดิม
Talking about
คาถาไม่ไป
fighters with a chin on them.
ไหนก็อยู่นี่แหละ
My goodness. Kong Jack, spectacular.
คาถาหากินว่าอย่างนั้นอ้าว what's your นาไร
Just when you thought he was getting too old for it.
what's your นาพิกรัมปัสสุไม่อริดอยอริดอย
Seriously. Yeah. Revival. Been amazing. Nice shirt as well.
และแล้วแม่ถอดมงขอก
Referee in charge for this one is Arun Gumutachat.
มงคล กัน เป็นยังไงดูซิว่า
Tuan Ian Gumon,
มวยหมัดหนักนี้ก็ต้องโคราช
Tanapong Sapat, Ema Kiri.
ดูว่ารายนี้จะเป็นเป็นยังไงเดินหน้าแล้วฆ่ามันหมัดหนัก จริงหรือเปล่าเราก็นึกถึงสกัดเพชรยินดี
Here we go, round number one. Good high advantage
หรือส
for Mohsen.
สกัดพรทวีนะชาวโคราชหลานยักษ์สุกว่าอย่างนั้นเอาไง
Nice. Already testing the chin
เป็นยังไงโคราชกันเองเราก็จะ
of Klasuk early on.
Mohsen with the height advantage there.
นึกถึงใครย่าโมออกศึกเนี่ยอ๋อ
Big reach advantage as well. Trying to find an elbow, finds the teep instead through that guard.
โอ้โห ทีสกัด ด้วย อ้าวเดินหน้าแล้ว
Klasuk
ฆ่ามันท้าชนอย่างเดียวนะครับ
moving in with that left kick.
กล้าศึกนี่
Yeah, just as you mentioned, of course, Mohsen has the height advantage, but what's new?
กล้าจริง ไหม ดูสิว่ากล้า ศึก
Every single time we see Klasuk compete, his opponent, nine times out of ten, oh.
กลับ มา ชื่ออะไรอะโมเซนกันแล้วกัน
is way taller than him.
โอ้ ยอยาอยา
Beautiful uppercut attempt there by Mohsen.
โมเซน ฟาทอตฟาด
Again, Klasuk able to defend.
นักชกชาวอิหร่าน ยังไงสูงกว่านิด หน่อย
Big warning shots early on though. And again, looking for that right hand.
ร้อย เจ็ดสิบสามกับร้อยหกสิบเก้าเดินหน้าแล้วฆ่ามันอย่าง
Here from the Iranian,
เดียว
as we knew it would be.
แม่ดูแล้วล่ำล่ำ นะแต่ก็ไม่เตี้ยนะเนี่ย
Yeah, but I like it how
ร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบ
Klasuk is showing him a lot of respect early on.
ขาดเส้นเดียวเท่านั้นเอง เเพราะว่าดู อย่างนี้เหมือนมวยล่ำ
Not seen this one lightly whatsoever.
เหมือนมะขาม ข้อเดียวแต่ที่ไหนได้สูงพอสมควร
Nice shot to the body from Mohsen. One two combination put together.
ร้อยหก สิบเก้านี่ไม่ธรรมดาโอ้โห
Jab in return from Klasuk.
ยังไง ยังไงมีตัดมีโต้มีตอบเถียงตลอดทีบสกัดอีกแล้ว
Solid right low kick there.
โมเซน นะเป็นยังไงอาจารย์
One two combinations put together by Mohsen.
ก็ยุให้ชน เอ้ยชกกันอยู่นั่นแหละ
And kick upstairs by
โอ้โห
Oh, nice.
Klasuk.
มีสะบัดหัวโอ้
Very nice.
Early on, I mean, it's quite noticeable that both of them are testing each other's weaknesses and their tendencies,
อย่าล้อ เล่นนะครับเนี่ย มวย อิหร่านเนี่ยลายไหนก็ลายนั้นเนี่ยมวยหมัด
defenses.
หนักด้วย
They're trying to find
การใช้หมัด
a weakness in their tendencies.
เขาดี ดีพอๆกับกลุ่มรัสเซียที่มา ต่อยเนี่ยหมัดหมัดหนักหมัดดี
Lots and lots of testing early on, but Klasuk may have figured something out.
อะเป็นยังไงจิ้มตาโอ้นิ้ว สวกตาตีลาตีไอ้เ
Got into the eye. That was strange.
นาะ
Hopefully it's okay.
Yep.
สวกตาหรือแย่ตาแทงตา นั่นแหละเอา
Slight look from referee Arun Gumulchat.
ไม่ว่ากันจิ้ม ตาก็จิ้มไป
Everything's all right. Fight does continue.
อืม ทีสกัดยังไงเข้าหา
All the shots, all the
โอ้ ไม่มีวัดระยะ เลยปล่อย
attempted clean strikes, I would say, from Mohsen.
โป้งเดียวไปเลย
I'm not sure any have actually got through to the head yet due to the defense of Klasuk.
โอ้ ทุบบ้องหู ไม่แตะไม่ถึงโดนเตะเอาแลกกันคนละฉึก
He's a master of, of keeping those hands held high,
อาจารย์ก็สับมือชกสับ มือชกอยู่นั่น
which is not an easy task.
แหละ
Yeah, especially when the cut shirt wrapped around his hands.
<laughs> ยุ ให้เขาต่อยกัน
Exactly, yeah.
แยกเป็นอย่างเดียวไม่
It's quite incredible how he does it.
ได้ต้องยุให้เขา ต่อยกันด้วย
But his defense really is second to none.
เป็นยังไงแลกมากลางเวทีเลย
That one got through.
ไม่ไปไม่หน
Fast hands from Mohsen. Beautiful right hand to the body and re
ี กล้าศึก ต้องกล้าด้วยอ่าฮะ
reply there from Klasuk.
ต่อยมาเลยนี่ซ้าย
Mohsen left hook,
ขวา
right low kick.
มันหนักสมชื่อไหมมันหนักต้องโคราชว่ายังไงโอ้โหกระ ถีบ
Back
Trying to teep face.
หน้า
yeah.
โอ้ บาทา
But someone still call this a fill out,
กะลูกพักสักหน่อย
filling out round.
ถาก บ่าไปนิดเดียว
I don't think you've seen one hundred percent from either of these two just yet.
เลย ป้ายว่างั้นเหอะเอา ขยับเข้าหา อ่ากล้า
Still testing the waters early on.
ศึกกล้าจริง
Good defense from Klasuk.
ไหม เดินหน้าแล้วฆ่ามันอย่างเดียว
From that left hand kick on a few occasions, Klasuk
ถอยหลัง เป็นหกล้มแต่ ก็โดนเหมือนกันโอ้โหโยนเข้ายาวมา
really seen something. Oh, beautiful to end the round.
โมเซนธรรมดาซะที่ไหน
Here on Thai Fight Petchaburi.
หมดยกแรกแหกหมานไปซะแล้ว
อากาศแคเรียคอปเปอร์สิบเอ็ด
อ่ามี replay ให้ดูก็ต้องดูกันไปนี่ไง
A very nice first round for both these two, Mohsen and Klasuk.
ไหนโอ้โหกะจะเอาศอก ยังยังยัง
Both of them still trying to find
เอาสับมือชกอยู่เรื่อยอู้นี่ไงบาทา
tweaking each other's defenses. Nice teep to the face
บาทาลูกพัก
from Mohsen.
เป็นยัง ไงจะพักแล้วจะ
I think Mohsen did connect with a lot of nice shots, especially to the body, but still not quite in the head of
พัก โดนก้านคอ แต่ไม่ถึง นั่นแน่มีสะบัดคอ
But
บอกว่า แค่เคล็ด
saying that, I don't think we've seen one hundred percent from either of these two just yet.
เคล็ด ชิวชิว ยังไง
Expect to see more
หมัดไหนโอ้
in the second round.
โหพุง กะทิแล้วก็เตะ
Nice shot to the body and a low kick combination
ตัดล่างไปอีก ธรรมดาสักที่ไหน
from Mohsen, connecting very nicely. I think I'll give Mohsen
นั่น อื มเจ้า ประคุณรุ่นช่องแม่
first round, just slightly.
การใช้หมัดก็ดูกันแล้วกันนะคะ
I agree with that, actually. Yeah.
หมัดมีสี่แบบ
A little bit of a mistake there from Mohsen, but
ไม่ว่าจะหมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดหมัดเสยดูสิว่าการใช้หมัดของมวยโคราชนี่จะเป็นยังไง
it's very tight, it's very close. Why the intensity is gonna be up now by Klasuk,
เด้งไปที หนึ่ง ยังไม่พออาจารย์เอายกที่สอง
which
สับมือชกยังไง
inadvertently might create openings for Mohsen.
เอาละยกที่สอง อย่ากระพริบตาครับท่าน
When you say intensity from Klasuk, you can sense the mean he goes in for the clinch at the uh,
ผู้ชม เอา อีกแล้วคุณกำปอยดู เหมือนว่ามวยจะน็อกกันซะ
he doesn't back down. Saying he's gonna throw more is basically what I'm saying.
แล้วเหรอเอายัง
In fact, Mohsen
โอ้
is throwing more as well now here in round number two.
ย สมคำล่ำลือ
You see immediately applying the clinch, applying the pressure.
ว่า มวยโบราณโคราชต้องหมัดหนัก ดูท่าทางก่อนหนักเหมือนกันนั่นลำหักลำโค่นเดินหน้าแล้วสวนเข้าไปบ้องหูไปทีหนึ่ง
That's vintage classic Klasuk. We all know. Pass in and out. Mohsen.
อ่าไม่มีหมัดอย่างเดียวมีกอดด้วยเอาแยกกันยังว่าแยกสัว เบิร์ดไอวิวครับ ตอนนี้ภาพชัด
Gets Mohsen. Not finding any space to work.
แก้วอ้าวยัง
Nice little kick from Mohsen.
อุ้ย
Inside kick, nice right kick to the body from Klasuk.
ยัง เปิดก่อนเห รอเปิดก่อนได้ เปรียบเหรอทีบสกัดไว้ก่อนอ้าวโมเซน
Mohsen looking for that one two.
ก็ไม่ยอม
Right hand land. Yeah, beautiful there from Klasuk.
แค่ถอย เท่านั้นเอง
Right back up once again.
ถอยตั้งหลักโอ้ย
Doing good work.
ตอบโต้ตลอด
One two combination from Mohsen.
ตอบโต้ตลอด
Mohsen now on the back foot.
ชาวอิหร่านแต่
Klasuk pushing forward.
สัก
Mohsen on the ropes.
สักอะไรครับนี่ภาษาอะไรภาษาญี่ปุ่นมาเห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังอ่ะ
Into the midsection from Klasuk. Lands very cleanly. We are seeing a much more aggressive
<laughs> เออกลมๆเอ้ ยไปซะแล้
Klasuk, and he catches him with a left hand.
วมวย หมัดดัก
Wow!
เออเห็นไหมเห็นไหม ถ้าจะจริงแล้วมันหนักต้องโคราชถ้าจะ
Mohsen shaking it off. That was a stunning left hook there from Klasuk.
จริงแล้วครับท่านผู้ชม อ่ายังยังไม่ พอกรรมการสับมือชกต่อเอา
From Klasuk, like we mentioned,
เอาอีกสิ
the first round he was just downloading information.
ปักเข้าไปบ้องหู
Here, he is at one hundred percent.
ยังไงต่อ เสียบเข่า เข้าไปสิ
Nice knee to the midsection.
เสียบ เข่าไป
Knee once again.
กระเด็นไปสามร้อย
What we're discovering now
เมตรโมเซนว่ายังไง
is Klasuk's defense
ตอบโต้อ้าวเอากล้าศึกโดนศอกก็หิรันม้วนแผ่นดินของ
puts him in such a beautiful position here.
โมเซนไม่ธรรมดานะ
Now in round number two after
เนี่ยศอกกลับเนี่ยเอาโอ้ยหิรัน ม้วนแผ่นดินเหรอ
oh, spinning back elbow there attempted
ศอกกลับอ่ะมีโยกมีโยกอ่าแม่เขย่าขวดก่อนกินด้วย ยังไงหมัดหมัดหนักต้องโคราชยังไงครับท่านผู้ชม เอ้ยหนักจริงไหม ถ้าจะจริงเมื่อกี้ได้ชิมลางไปแล้วหนึ่งหมัด เดินเข้าหาเออท้าชนอย่างเดียว สั้นกว่าต้องเดินเข้าทุบเสียบเข้าไปอีกดอกหนึ่งว่ายังไงโมเซนกอดไว้ก่อน เออ อาการน่าเป็นห่วงนะโอ้โหถีบสกัดด้วยยังไงสกัดตับฟรีห้าเลยเหรอเอา ตอบโต้ตลอดเสียบเข่าเข้าไปลูกเข้าเอาวงในเป็นยังไง เอาแยกกันยังวะ อ่ะ นี่ก็จะปลายยกสองแล้วครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตามีอะไรให้ดูดีๆอีกไหม อ่าเอา ยังอุ้ยจะไปไหนเนี่ย จะไปไหนเดินหน้าแล้วฆ่ามันนี่แหลกโอ้ยเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นหมัดหมัดดูไม่ทันน่ะต้องมี replay งานเนี้ยเอาลุกไม่ลุกลุกสิเอาลุกเอาสองนับแล้วเอาอีกหมัดเดียวขออีกขออีกล้มทีล้มทีเก็บฉากไหมเก็บฉากไหมครับท่านผู้ชมเอาสิเอาสิโอ้โห กะเอา เทคก้อนน็อกเอาในยกเดียวสามนับอ่ะเอาสิเอาจะหมดยกแล้วโอ้โหทันไหมเนี่ยทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้ยลุยใหญ่แล้วเอากล้าศึกลุยใหญ่อ่ากะสามนับทีเดียวเอาที่ได้สองนับแล้วโอ้โห คุณพระระฆังช่วย <laughs> เหนื่อยแทน โอ้ยเอามาดู replay หมัดแรกมันโดนอะไรเนี่ยหมัดแรกเอายังยังนี่ไงนี่ไงเซถลาดูไม่ทันดอกไหนโอ้ยหัวเถิกไปอีกทีหนึ่ง ปักเข้าไปหมัดที่สองเลยเนี่ย หมัดที่เท่าไหร่ โอ้โหกันหัวกันไม่อยู่ มือยังไม่แตะพื้นก็ลุยไปก่อนนี่ไงดอกนี้ดูไม่ทัน โอ้โหไหนไหนไหนดูสิปักอ๋อดอกนี้ ประคัดปลายคางหมัดสั้นๆหมัดหน้านี้เอง เอาละยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมจะไม่มียกสี่จบลงในยกนี้ แม่คุณก็ปล่อยคำนี้พูดบ่อยเหลือเกินเพราะเขาต่อยสามยกนี่ <laughs> เออใช่ อ่ะแต่ก็อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมกล้าศึกมวยหมัดหนักนี่ต้องโคราช อ่ะเป็นยังไง โมเซนจะสู้ได้ไหมกับมวยหมัดเหมือนกันนั่นแหละอ่ะอิหร่านเอ่ยรัสเซียเอ่ยการใช้หมัดนี่ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งปักปักโอ้โห ยังเสียบเข่ายาวเลยเหรอโยนเข่ายาวเลยเหรอทีบสกัดแล้วก็โดนเข่ามั่ง อ่ะชกกรรมการก็ยุให้ชกอาจารย์อรุณ อ่ะ เดินเข้าหาเดินหน้าแล้วฆ่ามัน หมัดหนักขึ้นชื่ออยู่แล้วโคราชนั่นเอาอีกแล้วหนึ่งหมัด เป็นยังไงเสียบเข่าโยนเข้ายาว ดอกนี้มองไม่ทันจริงๆ เฮ้ยลูกอะไรอ่ะ แม่อยากจะดูรีเพลย์เหลือเกิน ดอกเมื่อกี้หมัดมาเออหมัดก็หมัดสิอ๋อเสียบเข่ายังไงเดินหน้าเดินหน้าลุยลุยเอาลุยหมัดหนักก็โคราช ยังทนพิษบาดแผลไหวอยู่อ่ะอุ้ยศอกกลับ เหรอศอกกลับเหรอเข่ากลับไปโดนกระจับ ฟ้องฟ้องเอาไม่เป็นไรทนได้นั่นเห็นไหม หงายท้องปังงัง ลุกขึ้นมาใหม่ ก็จะโยนเข่าเขามีปัญหาเหรอ ล็อกล็อกล็อกของคอยเออแยกกันยังวะ แยกสู่แยกอืมเอาชกอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมนับถอยหลังเข้าไปหนึ่งเอายังไงเสียบเขาเด้งเข้าไหมโอ้โหยุติการชกทันทีกรรมการบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงเพราะดูอาการแล้ว อยู่นานก็เก็บตัวเอาแพ้แพ้ไปสักทีเออยังเสียดายตัวเองอยู่ เออโอกาสหน้ายังพอมีเอ้า ยังไงอ๋อขอโทษขออภัยผู้น้อย นี่แหละคือศิลปะการต่อสู้อย่างเดียวในโลกที่เป็นอย่างนี้มีอย่างนี้มีที่ไหน ต่อยกันแทบเป็นแทบตายพอหมดยกก็มีเอ้ามีรีเพลย์ให้ดูหมัดไหน ปักนี่เองโอ้โหกระโดดเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เกรงอะไรเลยท้องใช่ไหมจังหวะอย่างนี้แหละปักเข้าไปลิ้นปี โอ้โหขี้หักในเลยนั่นนะ เออขี้กระตือกหลบไม่ทันนะปักเข้าไปอะไรคุณปอยขี้กระตือกพยาธินั่นแหละเออ ยังไงเสียบไหมเขาอ่ะเสียบไหมเสียบใช่ครับท่านพี่เสียบไหมศอกเออ ศอกไม่ได้เสียบเข่าอย่างเดียวโอ้กรรมการเดินท่าอาการน่าเป็นห่วงอ้าวพิธีกรบนเวทีเชิญครับคุณเดียวคุณเป๊ก เหนื่อยแทน
ทั้งคู่มาก
และแน่นอนมันก็เหมือนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเพราะมีการชิงถ้วยด้วยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นประกาศผลเลยดีกว่านะครับ The winner is Black Team กล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ from Thailand.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ